โรงเรียนบ้านปางคามตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสาม หมู่ สอง ตำบลปางมะผ้า อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีลักษณะเป็นพื้นที่หุบเขา นักเรียนส่วนใหญ่เป็นชนเผ่าไทยใหญ่ มีชนเผ่าป่าโอและมูเซอแดงผสมอยู่เป็นส่วนน้อย ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพ คือปลูกถั่วแดง ข้าวไร่ ข้าวโพด การเลี้ยงสัตว์ก็คือมีหมูและไก่เพื่อเป็นอาชีพเสริม ส่วนพืชผักผลไม้ที่ปลูกในพื้นที่จะมีส้ม ชา กล้วยและเสาวรส โรงเรียนบ้านปางคาม มีนายธีรพงษ์แก้วธารากุลเป็นผู้อำนวยการ ซึ่งบริหารจัดการ แนวทางการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านปางคามได้แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารงานทั่วไป ผู้บริหารยึดหลักการบริหารแบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ การบริหารแบบมีส่วนร่วม และการบริหารแบบปางคามโมเดล โรงเรียนบ้านปางคามมีวิสัยทัศน์คือภายในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านปางคามเป็นโรงเรียนที่มุ่งพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ และส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับผู้เรียน โดยจัดการเรียนรู้บนพื้นฐานวัฒนธรรมที่หลากหลายและทางชาติพันธุ์ มีการบริหารและจัดการแบบมีส่วนร่วม พันธกิจของโรงเรียนบ้านปางคาม หนึ่ง พัฒนาส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สอง จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สาม เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ สี่ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีทักษะอาชีพและพัฒนาสู่คุณภาพระดับสากล คุณละคุณลักษณะของสถานศึกษา จิตแจ่มใส ใจอาสา พึ่งพาตนเอง คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีวินัย ความรับผิดชอบ มีจิตอาสา
มันไม่ดี
สภาพชุมชนโดยรอบๆโรงเรียนมีลักษณะเป็นชุมชนเป็นชาติพันธุ์ไทยใหญ่ ป่าโอและมูเซอร์ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านปางคามหมู่ที่สอง ตำบลปางมะผ้า สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียนมีลักษณะภูเขา มีประชากรประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน บริเวณใกล้เคียงโดยรอบโรงเรียนได้แก่ป่าไม้ อาชีพหลักของชุมชนคือเกษตรกรรม ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ประเพณีศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปก็คือ ประเพณีดับไฟเทียน ประเพณีส่างลอง ผู้ปกครองส่วนใหญ่จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่สี่ อาชีพหลักคือเกษตรกรรม ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ฐานะทางเศรษฐกิจรายได้โดยเฉลี่ยต่อครอบครัวต่อปี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จำนวนคน เฉลี่ยต่อครอบครัว สี่ คน
อรุณธานีนะคะ
แล้วก็ การระเหยแห้งเดี๋ยวจะมีตามหนังสือนะลูกนะก็เอาวิดีโอมาให้ดูมีอรุณีอรุณธานีสามคนขอส่งครูด้วย
เมื่อกี้เมื่อกี้ข้ออะไรไป ข้อห้าไวน์เครื่องดื่มชนิดหนึ่งมีลักษณะเหมือนแอลกอฮอล์เป็นแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งแหละเหมือนเหล้าพวกนี้แหละแต่เป็นน้ำ เป็นไวน์ไวน์คือสำหรับคนที่เขาไฮโซหน่อยมีสตางค์เยอะเขาก็จะกินไวน์เขาจะไม่กินเหล้ากินเบียร์อย่างเรากิน มันจะแพงกว่า ไม่รู้ไม่เคยกิน ทำอะไรอีกไหมแผน
ใช่ เหตุผลมีมี น้องเราเข้าใจนะ สั่งออนไลน์นั่นล่ะเด็กอะไรครับมีปัญหาเรื่องครอบครัวเลย ก็คือ พ่อแม่มีเวลาดูเนาะไม่ทำงานเหมือนกัน ลูกเล่นโทรศัพท์ในออนไลน์นะ เติมตังค์ให้วันละ
โรงเรียนบ้านปางคามได้จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันเราจัดการเรียนการสอนตามปกติ นอกจากการเรียนการสอนตามปกติแล้วเราก็ได้รับสนับสนุนโครงการพื้นที่สูงที่ให้เด็กของเรา ได้เรียนรู้ทักษะอาชีพซึ่ง ของเราได้มีมีกิจกรรมอยู่หลายอย่างครับอย่างเช่นการประดิษฐ์ตุงการทำตาลซอย การทำขนมซึ่งล้วนแล้ว อาจจะเป็น อาชีพที่อยู่ในชุมชน มีภูมิปัญญาที่อยู่ใน พื้นที่ซึ่งเด็ก ควรจะได้รับการฝึกทักษะสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นการต่อยอด และก็ทักษะอาชีพของส่วนตัวเป็นการสนองสนองนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งที่จะให้เด็กทุกคนเนี่ยมีทักษะอาชีพ
โรงเรียนบ้านปางคามได้รับการสนับสนุนงบประมาณ โครงการพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารและโรงเรียนพื้นที่เกาะ โรงเรียนบ้านปางคามได้จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะพัฒนาอาชีพสู่วิถีพอเพียง ซึ่งเป็นโครงการที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะการประกอบอาชีพที่สุจริต ผลการดำเนินการโครงการ กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมการตัดตุง กิจกรรมที่สอง กิจกรรมน้ำพริกคั่วทราย ทางโรงเรียนได้เชิญวิทยากรท้องถิ่นมาให้ความรู้และวิธีการทำน้ำพริกคั่วทราย เป็นการให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาให้กับบุตรหลานของตนเอง เพื่อให้เกิดทักษะอาชีพที่ดีและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ที่สาม การทำปะข่างปอง ทางโรงเรียนบ้านปางคามได้ให้ครูผู้เป็นชนเผ่าไทยใหญ่ ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำข่างปอง เพราะเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวไทยใหญ่ ที่นิยมทำกันเพื่อกินเป็นอาหารกินเล่น หรือเป็นอาหารเสริมในเวลามีประเพณีต่างๆ กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมการทำปานซอย ทางโรงเรียนบ้านปางคามได้ฝึกสอนนักเรียนโดยเป็นกิจกรรมต่อยอดจากปีการศึกษาที่ผ่านมา เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะอาชีพและรักในศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นในของตนเอง โดยนักเรียนประยุกต์ลายต้นแบบให้ทันสมัยมากขึ้น และใช้ในการประดับตกแต่งวัดหรือพื้นที่ที่เป็นบริบทของโรงเรียนเพื่อให้เกิดความสวยงาม กิจกรรมที่ห้า คือการทำขนมรังผึ้ง ทางโรงเรียนบ้านปางคามได้ฝึกสอนให้นักเรียนทำขนม เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปเป็นอาชีพเสริม หรือทำเป็นอาหารว่าง ทำให้นักเรียนเกิดทักษะชีวิตในการประกอบอาชีพที่ดี และสุจริตที่ที่ดีในอนาคต เพราะการทำขนม อาจเป็นรายได้เสริมให้กับนักเรียนในอนาคต ในช่วงเช้านักเรียนของโรงเรียนบ้านปางคามจะทำขนมมาขายให้กับนักเรียน กิจกรรมที่ หก คือการถักไหมพรม ทางโรงเรียนบ้านปางคามได้ฝึกสอนให้นักเรียนฝึกถักไหมพรมได้แก่ผ้าพันคอ หมวก เพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายในฤดูหนาว เพราะพื้นที่และบริบทของโรงเรียนเป็นหุบเขา พอถึงฤดูหนาวก็จะหนาวจัด และเป็นการฝึกสมาธิความอดทนให้กับนักเรียน นักเรียนสามารถนำไปเป็นอาชีพเสริมในอนาคตได้